สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่าวทองเฮ็ดลาบพี่น้องเอ้ยลาบดิบ แซ่บๆขมๆพี่น้องเอ้ยนำกัน ตอนเฮ็ดบ่าวทองบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มา นี่หลายเติบนี่คนเดียวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลาบกินพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง โอ้ยหลายเติบนี่ คนเดียวเด้ทุกคน พู้นนะ เฮ็ดลาบลักษณะลาบ ลาบเหนียว เฮ็ดกินเองแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ ใส่เลือด แต่ว่าตับบ่มีเด้พี่น้องบ่มีตับบ่มีเครื่องใน เฮ็ดลาบเนื้อซื่อๆ นี่พี่น้อง หลายหนึ่งมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน มามาแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้ได้ลาบ ลาบแซ่บๆมื้อนี้เฮ็ดลาบกินเองแหละพี่น้องเอ้ย กินอยู่หลังห้องคือเก่า อยู่ใต้ต้นมักตะกบพี่น้องนี่ผักกับผักแกมก็จะมีสลัดสลัดแหน่ต้นหอมพริกสดพี่น้อง ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวทุกคนนี่ มามาแซ่บๆกันพี่น้องบ่อะไรห่างเขาจะลงมือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อ นี่กับบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ้ยร้อนๆอบอ้าว มามาทุกคน คำแรกแหกหมานบ่อะไรใหญ่ห่างนี่ ยุบคำใหญ่ๆนี่เฮ็ดลาบแบบ ลาบเหนียวทุกคนนี่ เฮ็ดกินเองมันได้หลายเด้ทุกคน อืม อืมพริก อืม ลาบเนื้อแบบ ลาบเนื้อสดๆพี่น้อง เนื้อสดมันสิมีรสชาติแบบ ออกเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บทุกคน ใส่เลือดนำเด้อเนี่ย ใส่เลือดใส่ดีขมๆ เสียดายมันมีน้ำแก้คาวทุกคนเลย มีน้ำแก้คาวโอ้ยคือสิ สุดยอดเลยแหละ กินคนเดียวคือเก่าทุกคน โอ้ยบรรยากาศ บ่อยากบอกเลยความมันร้อนทุกคนนะ อืม ทองเอ่อบ่าวทองเฮ็ดเองนะทุกคนนี่ อืม หมักใส่หัวข่า สับไปละเอียดแล้วก็ ตำหัวข่าแล้วก็หมักไว้ทุกคน มันสิหอม เนื้อก็แน่น ยุบคำใหญ่ๆ บ่อยากพรรณนาเลยทุกคน อืม อืม แซ่บปานนี้บ่มีอีกแล้วทุกคนเด้ ไปซื้อเขามากินมัน บ่ค่อยปานใดทุกคนบ่คือเราเฮ็ดเอง เขาเฮ็ดกินเองมันสิแซ่บเลย อืม บ่าวทองบ่ได้ใส่น้ำปลา ใส่แต่เกลืออย่างเดียวทุกคน มันสินัวลึก ใส่เกลือ แซ่บ อืม เดี๋ยวพริกมาหลายหน่วยอยู่ ปลา เบิดความบรรยายความแซ่บทุกคนนะ ไปหาตับบ่ทันทุกคน ตับเครื่องในมันเบิด บ่ทัน เหลือแต่เนื้อ อืม ยุบคำใหญ่ๆทุกคน อืม บ่อยากพารณาเลย แซ่บคักดี หวานจ้วยๆ อืม ยุบคำใหญ่ๆนี่โอ้ยพี่น้อย อืม อืม โอ้ใส่พริกป่น หลายเติบยังบ่พอพี่น้อยมากลับอีก ยุบคำใหญ่ๆ อืม ยุบคำใหญ่ๆ อืม อ๋อพี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายปุ้ยคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืม ปลาพี่น้อง เบิดความบรรยายความมันแซ่บเต้าเฮ็ดกินเองมันสิแซ่บจังซี่แหละพี่น้อง เอาน้ำสำราญพี่น้อง เบิดเกลี้ยงแต่ปู้ นัวแห้งอีหลี เอาพี่น้อง อิ่มหนำสำราญ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่นะทุกคน เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าว่าสิได้อิหยังมากินเนาะพี่น้องสวัสดีครับ บาย